อย่าเอาก้าวแรกของผมไปเทียบก้าวที่ร้อยของใคร
เดี๋ยวยอดเดี๋ยวยอดเลยเฮีย
โคตรทุเรศไอ้เหี้ยนะกูบอกเลยตัวทุเรศเลย
เดี๋ยวยอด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  เฮียปัญญาอ่อนจริงไอ้เฮียมึงอะ
แต่กูบอกแล้วถ้าถ้ามึงใครถ้าพวกเราได้เข้าไปคุยกับไอ้เหี้ยหมึกกว่านี้นะกูบอกเลยหัวร้อนจัดอะไอ้เหี้ยแม่งอย่างกวนส้นตีนอะไอ้เหี้ยแบบ ฉุนจัดเลยกูบอกให้
มีมี
ว่า
ขอข้าวหน่อยดิเพื่อน
ไม่มีข้าว
คนไหนเป็นสาวภูเก็ตอะ
ปลอมเนาะ
กูไม่มี อยากได้ข้าวป่ะอยากได้ข้าวป่ะ
กูแค่ทดสอบสังคม
ใครแม่งไปใครแม่ง
กดเอฟแปขึ้นมาละอีเวนต์
ใครแม่งไปคุยกับสาวนี่วะสาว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 รังสิตปะกูไปคุยที่เลเบลแฟมอะกูจำได้อยู่ชื่อมายุงอะใครวะคุย
มึงไงไอ้เฮีย
ไอ้มันจิ้มใครวะไอ้เหี้ยโหลไม่จิ้มจิ้มใครไอ้ด้วง
เฮียล่าสุดกูเห็นไปอยู่บ้านเขาแล้วไอ้เฮียไม่เอาแล้วงานเอาการไปอยู่บ้านเขาแล้วกูกูรู้ได้บ้านเขาเลี้ยงแมวด้วยกูรู้ได้เขาบอกกูด้วยว่าบ้านเขาเลี้ยงแมวด้วย
เฮ้ยเฮ้ยใครเล้าอ่ะใครเล้าอ่ะใครเล้าอ่ะโหลใครเลี้ยงไก่อ่ะเล้าจัดเลย
แม่งแม่งแม่งเออแม่งแม่งแม่งด่าผู้หญิงกูก็กูก็กูก็ด่าแม่งสวนเลยผู้หญิงฝั่งมัน
เออใจเย็นน้องพอแล้วด่าอะไรขนาดนั้นนะหวยแค่เกมน้อง
อย่าอย่าอย่าเอาก้าวแรกของผมไปเทียบก้าวที่ร้อยของใครได้ไหม
มีด่าผู้หญิงไหมครับ
อย่าเอาแก้วแรกของผมไปเทียบก้าวที่ร้อยของใครได้ไหมครับ
แคสเหรอ
ใจใจ
ไปคุย
ไปไปเจ๊อย่าไปยอมอย่าไปยอมนะพี่อย่าไปยอมนะ
เออไม่ไงครับ
ใช่พี่อย่าไปยอมเลยพี่
ตั้มไปไหนวะเดี๋ยวกูตาม
พี่เกตอยู่ไหนอะพี่เกตอะ
ยังไม่ตีพี่เดี๋ยวผมมาถาม
จะไม่
มาถามเพื่อความชัวร์ว่า
เอากี่เคสพี่พี่เอากี่เคสพี่พี่เอากี่เคสพี่เกสพี่พี่พี่เอาเอากี่เคสพี่เอากี่เคสพี่เกสเราได้อยู่แล้วชัวร์ๆสามสิบบวกครับพี่
อ่าแจ็คเอางี้นะ คือหนึ่งไม่ยอมหมดเลย ตามตามที่เราเพราะเราเสีย
เราได้หมดพี่เราได้หมด
เนาะ
ใช่พี่ตอนนี้เราต้องได้หมดทั้งแก๊งอ่ะไม่ต้องต้องต้องไม่มีใครรอดอ่ะพี่
อืมใช่แล้วพี่ก็พี่ก็ไม่ยอมไม่ยอมนะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือยอมไปละ
เกตผมเมื่อกี้เหลือยี่สิบนาทีพี่
พี่เกตแล้วถ้าเขาบอกว่ามันมันถ้าเขาบอกว่ามีคนรอดจากไฟใช่ไหมพี่
พี่มือตาม
เขาก็ต้องมีหลัก
ตัวแทนอ่ะ
รอรอรอตั้มเดี๋ยวรอตั้มไปบอกเขา
พี่เกตพี่เกตอันนี้หน่อยพี่เอามาพี่เกตคนเดียวนะ
เอ้ยเอ้ยเอาเอาก้าวที่ร้อยผมไปเที่ยวกับใครได้ไหมครับ
ไปย้อนอย่าไปย้อน
มันไม่ใช่ความผิดผมเปล่ามันที่เซิร์ฟมัน
เอ้ยมีรอดมีมีที่เอาโป้รอดกูจำได้เอาโป้อะมีปืนปะ
ไม่มีปืน
อ่าแล้วใครยิง
มีแต่ไก่มีแต่ไก่
ไอ้ตุเล่
ครับพี่ครับพี่ครับพี่พี่
เอ้ยใครใคร
ไม่รู้เนาะไอ้เหี้ยก็พูดไปเนาะ
เอ้ยอย่าเราดี
เก้าหกศูนย์ขอข้าวหน่อยเก้า
อ่ะแล้วใครยิงวะไอ้ไอ้ใครยิงวะ
เก้าหกศูนย์ขอข้าวหน่อยเก้าหก
ไอ้ใครวะที่อยู่กูไอ้ไอ้น้องน้องที่อยู่ผมล่าสุดใครวะที่มันโดนยิงอ่ะใครวะ
อะไรนะ
น้องมันอยู่ผมล่าสุดมันโดนมันโดนฝั่ง เอฟ ดี ยิงใครไม่รู้อะยิงแล้วเอาศพไปอ่ะคนหนึ่ง
ใครวะ ไอ้ใครใครที่อยู่กับใครที่เดี๋ยวอย่าว่ากันก็ได้เรื่องศพถ้ามันไม่ครบไม่อะไรเดี๋ยวจี้กันทีละคนเลย
ได้
มันน่าจะพวกพวกมึงพวกมึงก็ต้องเคลียร์เคลียร์ผลประโยชน์ตัวเองนะ อย่าให้เสียผลประโยชน์นะ ถ้าศพใครหายหรืออะไรเงี้ย
จำได้อยู่แล้วใครอุ้ม
เอ้ยไอ้เฮียเจจะไม่จำเฮียหรอกกูบอกให้ไม่ได้อุ้มไอ้เฮียเนี่ยไม่ได้
กูสองศพเพื่อนสองศพเพื่อน
ส่งห่อไหมครับ
เจ๊พี่ถามหน่อยเจ๊พี่ถามหน่อยว่า
เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เองเมาอะไรอะน้อง
ไม่ได้เมาจำได้พี่สองศพเนี่ย
สวย
จำได้ได้ด้วยมีหลักฐานอะไรหมดเลย
จริงจริงบ้านบ้านเลี้ยงแมวอยู่รังสิตบ้านเลี้ยงแมวอยู่รังสิต
เองไฟตรงไอ้แลนแดงอะเองเมาเหรอ
ไม่เมาพี่
พีเอสขอถุงนะ
ไม่ไม่เมาหรอกพี่โดนยีแต่ไม่รู้
ว่าถามว่าล็อกรถด้วยเนี่ย
ไม่ถ้ามันบอกว่าคนไหนรอดก็เอาไอ้หลักฐานมาไอ้เหี้ยใครรอดอ่ะ
แค่นั้นแหละหลักฐาน
เอาหลักฐานมาดิไม่ใช่พูดซีซัว
ใครรอด
ร้องอะไร
มีหลักฐาน
หลักฐานมาดิไม่พูดซีซัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรื่องนี้กูไม่ยอมนะเว้ยเฮียแล้วมึงยอมกูไม่ยอมนะเว้ย
พี่ตีเมาข้าว
มามามาเอา
พี่ซีไทม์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 เขาเอารถมาให้พี่อ่ะ
มาแล้วเหรอ
ใช่ใช่เอาบัตรซื้อบัตรไปด้วยเขาบอก
ใครจะเอาข้าวนะเรียกอะไรอ่ะ
กระเป๋าหกเจ็ดห้าพี่
อ๋อ
ถ้าพี่ไม่ให้ข้าวผม
เอ้ยโฮปเอาด้วยดิโฮปโฮปเอาด้วยดิโฮป
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิ้ลเปิ้ลฮักตั๋วเปิ้ลเปิ้ลฮักตั๋วเดี๋ยวเปิ้ลไปก่อนนะตั๋ว
เปิ้ลหักตัวเปิ้ลคิดเป็นหักตัวขนาด
เปิ้ลพักฮักขนาดเปิ้ลฮักตั๋ว
แจ็คไหนวะพี่แจ็คพี่แจ็ค
ไป
วันนี้เราบ่ได้ปลากันเลย
ไหนตั้มไปไหนไหนตั้มไปไหนวะ
ไปข้างในเลยพี่
โปโล
ไปไป
เอ้ยใครคนที่ฐานอ่ะ
ไอ้เราบิ๊กเจ็ต
มันเดือดปรักกันเลย
ไป
จะเราเสียใจ
ว่าไง
โอเคไม่เป็นไรช่างมัน
ข้างในเลยพี่ไปข้างในเลยสภาเรียกแล้ว
อ๋อตอนแรกจะบอกให้อ่านเฟซ
ไอ้อ้วนตั้มไปข้างในดิ
ต้องมีรถกำลังส่งกำลังเสริมอ่ะ
เออเออก็ได้ได้ก็ได้ยอมผมก่อนเล่นไม่จบเลยผมขอจบเลยดีกว่านะครับผมไม่อยากเล่นแล้วครับเพราะว่าผมไม่อยากเล่นแล้วครับพี่ตั้มอันนี้เรียกคุยตรงนี้ไหมครับหรือว่าที่ไหนครับของดับเบิลเฮดครับพี่ชาย
ตัวแทนตัวแทนข้างในเลยครับ
ได้ครับ
ตัวแทนข้างในเลย
ได้เลยครับเดี๋ยวผมก็แบบตอนหน้ากากแบบ
หน้ากากเลยครับ
แจ็คติอะรู้จักปะรู้จักแจ็คติปะ
ครับผมก็คือว่าจะพูดอย่างนี้แล้วกัน เราทาง Diamond Head กับ เอส เอ็ม ดี เมื่อกี้ก็มีการ fight กันขึ้นมาแล้วเนาะ
ครับพี่
แล้วก็ผมผมเห็นเห็นหมดแล้วแหละนายกนายกบินดูอยู่
ครับพี่ชาย
ก็คือ คือผมจะให้ take take สองทั้งหมดนะครับ ทางของ Diamond Head และ เอส เอ็ม ดี ก็คือว่าเรา fight กันอยู่ที่สนามบินทะเลทรายเนาะฝั่ง เอส เอ็ม ดี ก็ล้มหมดแล้ว ก็จะทำการ take สองฝั่ง Diamond Head ส่วนเรื่องเวลา เรื่องเวลาของเราที่เราอุ้มไป ยังไงตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าจะเป็นการอุ้มใหม่ใช่ครับ
อุ้มใหม่ ครับ
สี่สิบห้า นาทีทั้งหมดเลย
ครับ แล้วมีอะไรต่อไหมครับพี่
แค่นี้เลยครับ
แล้ว
มีครับมีรอจำนวนคนให้เข้ามาพร้อมกันแป๊บนึงครับ
อ๋อโอเค
ใช่ครับ
แล้วแล้วรถรถรถผมได้ไหมครับรถรถที่ เอ็ม ดี หลุดอะครับ
อ๋อจริงๆแล้วมีมีผลเยอะมากเลยพี่
มีรถประมูลจอดรถใช่ปะหลุดไปช่างแจ็ค
อาร์ เอ็กซ์ สาม
มันมีรถหลุดหลายหลายคันอยู่
หลุดรถ
โทษทีครับ
ไม่น่าได้ครับ
อ่าฮะอะไรนะครับ
คันไหนครับ
มี
ผมขอถาม
มีมีเจ้าตัวเขารู้ตัวครับเขารู้ตัวรู้เจ้าตัวเขาเบิกให้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเขาเองก็ได้ครับ
มี รถประมูลด้วยพี่มืดถ้ามัน take สองผมว่ารถประมูลก็น่าเกี่ยวนะเพราะมันผลไงน้องมันเอาคันนั้นไปใช้ด้วยอ่ะ
เอ่อต้องทำยังไงครับอันนี้ หรือว่าให้ตามเจ้าของรถเองไหมครับ หรือว่าเอาคนที่รู้ตัวไหมครับหมายถึงว่าคนในแก๊งดัมเฮดที่รู้ว่าไปได้รถใครมาอะไรครับ อุ้มใหม่พี่โอเคเหรอพี่เกตโอเคปะก็มันก็ได้อยู่นะเพราะว่าแก๊งอื่นก็อุ้มใช่ปะ
ใช่พี่
โอเค เรื่องรถเรื่องรถนะครับ
ครับ
ใช่ไหมที่ถามมา
ใช่
จริงๆผมว่ารี reset ใหม่หมดเลยดีกว่าครับ
หมายถึงว่ายังไงครับ
มาถึงตัวรถนะครับ เอาเอาไปแค่คนส่วนรถก็คือ reset ใหม่หมดเลย
เอ่อมันมันมันจะมีน้องผมที่มันไม่มีรถดีๆขับอะแล้วมันได้รถประมูลมาขับอะไรเงี้ยพี่มันจะเสียตรงนี้ครับหมายถึงว่า เรื่องรถนี่ผมขอให้ไปดีลกับทาง เอ็ม ดี ได้ไหมครับ เพราะว่าเขาเขาไม่ได้ล็อกเองด้วย มันก็สิทธิที่เขาไม่ได้ล็อกเองไม่ได้ผิดที่ใครเลยครับอันเนี้ยเรื่องเวลาผมโอเคนะครับ เพราะว่าพี่ผมโอเคแล้วตั้มก็โอเค แต่ว่าเรื่องรถนี่น่าน่าจะยอมยากครับ
พี่
เพราะว่ามันได้ยาวยาวยันแบบยันรีตอนหกโมงเลยครับ
ใช่ ใช่พี่ใช่
เฮ้ยเซิร์ฟที่นี่รีกี่โมงนะตอนเช้าอะ
เจ็ดพี่
เจ็ดโมงอะประมาณเจ็ดโมงเลยครับ
ฮัลโหลครับแล้วแล้วถามได้ไหมว่ามันมันจะเป็นอีกไหมครับ แบบอย่างเงี้ยที่หลุดอะถ้าเล่นกันไปอีกอะ
อ่ะว่าไงนะเมื่อกี้ใครถามเลยนะ
ให้เขาถามก่อนก็ได้ครับให้เอ็มดีถามก่อนเลย
ไม่ผมผมถามว่าถ้าถ้าเล่นกันไปต่ออย่างเงี้ยครับ มันมันจะ crash อีกไหมครับ หรือว่าหลุดอีกไหม
จริงๆผมเบื้องต้นผม
ในกรณีเนี้ย
ได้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 ทำการแก้ไขทางเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วนะครับน่าน่าจะค่อนข้างมั่นใจว่าไม่เป็นแล้วครับ
อันนี้ถามได้ไหมครับมันมันเกิดจาก
นี่ เจอปัญหา
ปัญหาจากอะไรครับหมายถึงว่าเป็นที่ระบบแล้วหรือว่าเป็นที่เน็ต
เป็นที่ตัวเครื่องเซิร์ฟเวอร์นี่นะครับ
อ๋อโอเคครับถ้างั้นก็ก็เรื่องรถเดี๋ยวผมไปดีลเองได้ไหมครับ เอ็ม ดี โอเคไหมหรือว่า
เพราะว่าน้องๆบางคนตอนเนี้ยผมตามเข้าเมืองอาจจะมีประมาณเจ็ดแปดคนที่มันเข้าไม่ได้ยังเข้าไม่ได้เลยครับนอกนั้นเข้าได้หมดแล้ว
เอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเดินผ่านเมื่อกี้บอกเห็นขาดแค่สองคนเองนะ
สองคนไหนลองไปนับดูไหมครับ
อาจจะเยอะ
ผมห้าแล้วครับ
เยอะ
ได้ไหมครับ เอ็ม ดี เรื่องรถหลุด
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอพูดกัน
อ่าโอเคครับ
รุ่นไหนครับรุ่นอะไรครับ
เดี๋ยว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 ค่อยเรารอเขาพูดกันก็ได้ครับ
ไปมั่วๆแล้วกูพูดไปมั่วๆสู้ๆ
น่าจะมีโตโยต้านิสสัน
เมื่อกี้พี่พูดแซวทีอยู่เขาทำเสียงงอมเลย ปักแปดเจอปักเก้าดิ กี่รอบโต๊ะดิรออะไรอ่ะ
อันนี้ทีมงานจะพูดอะไรหรือเปล่าครับหรือว่า
เรื่องรถเนาะใช่ไหมที่แจ็คกี้ถามว่าถ้าไปคุยกันเองจะเป็นไงบ้างของพี่ต๊อดคิดเห็นว่าไงบ้างครับ
ใช่ครับใช่ใช่
คือตอนนี้ก็คือแค่แค่แค่ระแวงกลัวแบบน้องๆมันเสียมันเสียมูดไงครับ เรื่องเรื่องไอ้ที่แบบ
มึงเสียอยู่แล้วครับมึงแพ้ไฟมึงเสียอยู่แล้ว
มันก็อยากเล่นแบบ
มันมันก็มีปัญหากันทั้งคู่นะพี่อันนี้ผมว่า
เข้าเข้าใจครับ เดี๋ยวกลัวฝั่งไดมอนด์เฮดอารมณ์เสียอีกแบบว่าเอ้ยทำไมหลุดบ่อย
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่
แพ้บ่อย
ขอแค่เข้ามาก็โอเคแล้ว
ผมได้เปรียบอยู่อ่ะก็คงต้องเล่นต่อครับ
มาจะมาเยอะ
เพราะว่าถ้าเกิดพี่ชนะพี่ก็คง
เนี่ยมึงเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ปล่อยทิ้งไปไหนหรอก
ใช่ครับมันเหมือนกรณีที่เกิดเมื่อวานเลยครับอันนี้ก็คือน่าจะเป็นรอบสองแล้วแต่ว่า
ขอขอขอข้าวหน่อยพี่จะขอ
อืมอืม
น่า
เลขเลขเลข
น่าจะ
หนึ่ง
ผมก็น่าจะไม่มีปัญหาหรอกครับถ้าเรื่องไปดีลรถกันเองน่าจะไม่ไม่ต้องเกี่ยวแอดมินหรือสภาหรอกครับเพราะว่ามันเป็นที่บุคคลนะครับมันไม่กี่คันเองครับ
หนึ่งสอง พี่แจ็คตามจริงเราแค่ลดไอ้ประมูลก็ได้นะ
อ่ะเอางี้เอางี้
เอาแล้ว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 
ผมผมผมถาม
ถามหน่อยถ้าถ้ามันเป็นอีกรอบอะครับ สมมุติอะถ้ามันเป็นอีกรอบอะ
ไม่น่าจะได้ไฟแล้วนะครับคืนนี้
คือต้องคือต้องบอกอย่างนี้เรื่องรถถ้าถ้าเป็นรถประมูลอ่ะ เรารู้ว่าเป็นคันไหนอาจจะพอเป็นตาม
เอาแค่รถประมูลก็ได้ครับพี่เอาแค่รถประมูลก็ได้ครับพี่
แต่
ใช่ใช่ที่จะสื่อ
รถปกติมัน
เป็นรถประมูล
ได้ครับได้ได้ได้เอาเอาแค่รถประมูลครับเอาแค่รถรถประมูลก็พอครับพี่ไม่ไม่ต้องเอารถปกติก็ได้ครับรถปกติมันน่าตามยากผมเข้าใจพี่อยู่
ที่
ถือว่าโอเคครับพี่อย่างนี้
อันนี้ผมถามหน่อยแล้วเคสที่ไม่ได้เข้ามาแล้วจะทำยังไงครับ ที่บอกว่าน้องเข้าไม่ได้
รอรอรอแป๊บได้ไหมครับสักสิบสิบนาที
อ๋ออย่างไง
ต้องรอ
ได้ครับได้ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาคุยอีกทีว่ามันมันเข้าได้หรือเปล่าผมให้มันเข้าเรื่อยๆนะครับ
ผม
ไอ้อันนี้ถามงี้เลยนะครับ พี่แล้วพี่ดูตอนนี้คือเขาเขามีเท่าไหร่อะครับ
พอพอเดี๋ยวฝากเช็คหน่อยครับรบกวนหน่อย
เพราะจะจะได้รู้ว่ามันขาดกี่คนอะไรเงี้ยไม่งั้นถ้าเกิดมันปล่อยเวลาไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะนี่เกินครับสมมติถ้ามันไม่ได้ขาดเยอะ
เอา งี้พี่ต๊อดผมให้เวลาถึงตีหนึ่งสามสิบพี่ต๊อด
ต้องครบใช่ไหมครับ
มาพร้อม นะครับผมมันมันต้องครบนะครับพี่ต๊อด
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมรอยันตีหนึ่งสามสิบนะครับรอตรงนี้นะใช่ไหมครับเริ่มตรงนี้ใช่ไหม
ได้ครับได้แล้วก็ส่วนรถก็รอตรงนี้ก็ได้ครับรถประมูลใช่ไหมครับ
งั้นเดี๋ยวผมจะได้ไปให้น้องๆรอตรงนี้ครับจะได้ไม่ต้อง
ใช่ครับแล้วแล้วก็โดถ้าอย่างนั้นถ้าสมมุติว่าตีหนึ่งสามสิบเขายังเข้าไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นถ้าเขาเข้าได้ก็อ่าโทรมาหรือว่าบอกพี่ก็ได้ครับจะให้น้องมามาเล่นต่อครับ
เออถ้าเข้าหลัง
เข้าเข้าที่เหลือ
ถ้าเข้าหลังตีหนึ่งสามสิบนี่ต้องต้องทำไงครับ
หมายถึงศพนั้นใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมติดต่อไปก็ได้ครับไม่เป็นไร
อ่าได้ครับนั่นได้ได้ครับ
มีจัดการให้แต่ว่า
ถ้าเขาเข้ามาที่หลังเขาโดนอยู่ดี
เดี๋ยวเบื้องต้นตีหนึ่งสามสิบเดี๋ยวผมรายงานว่าเป็นยังไงบ้างแค่นั้นเอง
ได้
โอเค
ยืนตรงนี้ก็ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมยืนรอหน้าสภานะครับ
จะได้ จัดการให้ใช่ครับทั้งคู่เลยครับ
โอเค
โอเคครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออไอก็คือเริ่มเรื่องเริ่มห่อหรืออะไรพี่ก็จะเป็นคนจัดการห่อ
ตีหนึ่งสามสิบทั้งหมดนะน่าจะตีหนึ่งสามสิบเริ่มทั้งหมดเลย
ใช่
โอเคครับ
โอเคครับ
แล้วรถประมูลนี่เดี๋ยว
ระหว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ เอ็ม ดี ว่ามีคันไหน
ระหว่างนี้นี่พวกผมไปรีของอะไรได้ไหมครับ หรือว่าอยู่เฉยๆเลยครับ
ไม่น่าได้นะพี่ว่า
ไม่ได้ครับอยู่
งั้นงั้นก็คือทั้งสองฝ่ายอยู่นี่โอเคครับพี่ได้ครับ
โอเคครับพี่ได้ครับ
ครับ
พูดดักเขาเพราะของเรามีแล้วรีก่อนแล้ว
เนื้อ
ก็รีก่อน
เรียกเรียกเรียกน้องมารวมเลยแล้วมึงบอกให้น้องเข้าใจเลย
โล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 มานี่มานี่มานี่